สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายนะครับ ที่แฟนคลับนะครับทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับมาเจอกันตอนเที่ยงๆนะครับ แดดฮ้อนครับพี่น้อง นะครับเมื่อนี้แดดฮ้อนนะครับ สี่สิบกว่าองศาอีกแล้วนะครับ บรรยากาศช่วงนี้นะครับโอ้ฮ้อน นะครับฮ้อนแห้งนะครับ ความร้อนสูงนะครับ นะครับ ลมกับลมฮ้อนนะครับ พัดเข้ามานะครับ เอาครับเมื่อนี้กับมาเว่ามาจากันคือเก่านะครับ ก็สำหรับน้องฮักแพงนะครับ ก็ได้เดินทางนะครับ ลงกทมแล้วนะครับ กับแม่ติ๋มนะครับ ไปกับรถแม่ติ๋มนะครับเพอมันอยู่ เอ่อเมื่อคืนนะครับ เป็นอยู่เตลานะครับ ก็ แปลว่าน้องไม่ได้เข้าโดมนะครับเมื่อนี้ ไม่ได้เข้าไปโดมนะครับ ก็มีแต่รถ รถตู้แอดมินนะครับ ที่เพิ่นเข้าไป รอรับนะครับน้องๆนะครับ ที่ น้องๆคลื่นลูกใหม่นะครับ ที่บอสเป็นให้ไปขึ้นเวทีนะครับทางกทมนำนะครับ นะครับก็จะส่วนน้องแพงนะครับ ก็ เดินทางเลยนะครับ ลงไปกับรถแม่ติ๋มนะครับมาเนี่ยแอดนาสิไปพักอยู่ ห้องพักนะครับแม่ติ๋มนะครับ มื่อนี้ก็พักผ่อนนะครับ เต็มที่นะครับ มื้อมื้ออื่นนะครับ ถึงจะได้มีการแสดงนะครับ ถึงจะได้ออกงานนะครับ ไปห้อยก็ต้องพักผ่อนนะครับมื้อนี้เพิ่นยังสิไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับ นะครับทางช่องนั่นแหละครับช่องแม่ติ๋มนั่นแหละ นะครับอันนี้เพิ่นก็เดินทางอยู่นะครับ ไปเห็นเพิ่นโพสต์อยู่นะครับ น้องแพงก็นอนนะครับนอนหลับในรถนะครับ พอเมื่อคืนนี้โอ้เตยล่าสดแจ้งนะครับ <laughs> แจ้งจางปางเลยเนาะ นะครับเท่ากับ คอยติดตามคลิปนะครับคอยติดตาม คลิปนะครับ จากน้องนะครับ แล้วก็จากช่องแม่ติ๋มนะครับ ว่าเพิ่นสิมีคลิปแนวใดนะครับมาให้เราติดตามนะครับ สำหรับน้องฮักแพงนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็พักผ่อนนะครับ พักผ่อนเดินทางนะครับ มีงานพรุ่งนี้นะครับ ที่กทมนะครับทัวร์กทมนะครับ มีกลุ่มปิดนะครับ มีกลุ่มปิดหกวันนะครับ หกวันหกร้อยหกสิบหกบาทนะครับ แบบสามวันสามร้อยสามสิบสามบาทนะครับ แบบหนึ่งวันนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับ ก็สนับสนุนนะครับ ให้กำลังใจได้นะครับ ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ โอนไปที่บัญชีนะครับ นะครับยมนินทร์นะครับนำวงศาหรือ นะครับ อนงนุชนะครับ นำวงศานะครับ แล้วก็ส่งสลิปนะครับเข้าไปหาทางเพจนะครับ แอดมินเมืองก็สิส่งลิงก์ให้นะครับ หรือนะครับใครนะครับ อยากสมัครเป็นสมาชิกนะครับแบบรายเดือนนะครับก็สมัครได้นะครับทาง YouTube นะครับ เดือนละสามร้อยบาทนะครับผม โดยถ้ามีกลุ่มปิดนะครับเราจะไม่ได้ซื้อบัตรนะครับ เราจะเข้ากลุ่มปิดนั้นแน่นอนนะครับได้ดูเลยนะครับ นะครับก็สนับสนุนองค์กรนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าใครจะสนับสนุนนะครับน้องฮักแพงนะครับ ก็สามารถนะครับโอนไปที่บัญชีแม่แหม่ม นะครับ ได้เลยแล้วก็แจ้งแม่แหม่มไปนะครับ ทักเฟซไปหาเพื่อนนะครับ ขอหมายเลขบัญชีหรือว่าหมายเลขบัญชีนะครับในบ้านฮักนะครับก็มีนะครับ โอนเข้าไปให้ นะกำลังใจนะครับ น้องฮักแพงได้นะครับ ก่อนรวมยอดก็ได้นะครับรวมยอดไปเป็นเป็นวันที่หนึ่งนะครับมาลัยวันที่หนึ่งนะครับ ก็รอรุ่นพี่น้องว่ามาลัยวันที่หนึ่งนะครับที่ได้เท่าไหร่นะครับที่ผมก็แม่ นะครับโอนให้นะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับมาลัยนะครับ จากการไลฟ์สดนะครับในช่องแม่จิมนะครับก็ได้มาหมื่น นะครับหมื่นกว่าบาทนะครับเมื่อคืน แล้วเพิ่นก็ไลฟ์ใน TikTok เพิ่นอีกนะครับเมื่อคืนนี่ก็ได้หลายอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจ นะครับ ให้น้องนะครับได้เดินต่อไปนะครับ นะครับได้สู้นะครับได้หัดได้ร้องได้รำนะครับได้ทำงาน นะครับที่ตัวเองรักนะครับ ก็ถือว่านะครับ พ่อแม่แม่นะครับ ให้กำลังใจ นะครับตลอดมานะครับ ให้กำลังใจน้องตลอดมานะครับ <coughs> นะครับสำหรับน้อง นะครับคลื่นลูกใหม่นะครับที่บอสโจเพิ่นโพสต์นั้นนะครับก็ที่ได้ไปสมทบกันนะครับ นะครับเปิดตัวนะครับที่กรุงเทพนะครับที่กทมนะครับ นะครับกับผู้ใดนะครับ พ่อแม่ เอฟ ซี นะครับจะให้กำลังใจ จะติดต่อไปได้นะครับ น้องใหม่ขึ้นลูกใหม่นะครับเจนใหม่นะครับ สำหรับน้องฮักแพงนะครับจะ ได้เดินทางไปรอแล้วนะครับเดินทางไปรอแล้วนะครับไปพักที่ห้องแม่ติ๋มนะครับ พักผ่อนเต็มที่วันนี้นะครับเมื่อคืนเต้ยลาสอดแจ้งจังป่างนะครับ นะครับฝึกฝนไปนะครับ ฝึกฝนเกี่ยวเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ พรแสวง พรสวรรค์นะครับ มาคู่กันนะครับ ต้องใฝ่เรียนใฝ่รู้นะครับ ใฝ่ฝึกฝนเนาะ ไม่มีใครเก่งนะครับ โดยที่ไม่เรียนรู้นะครับ นะครับ บางคนก็ต้องเรียนนะครับ พรสวรรค์หน่อยก็ต้องเรียน ต้องรู้เยอะๆนะครับ เราก็ยังให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะครับ เพราะตอนนี้เพิ่นยังบ่ลงคลิปหยังนะครับ กำลังเดินทางกันนะครับ เลยบ่มีคลิปนะครับ บ่มีคลิปเบิ่งนะครับผม เอาก็เบิ่งคลิปนี้ไปก่อนได้อพี่น้องนะครับ น่าสิมีอยู่ตอนแลงๆนะครับ เพิ่นเดินทางฮอดหมดละนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิแวะใส่ทานข้าวอยู่ใส่กินข้าวอยู่ใส่นะครับ รอชมนะครับ รอชมคลิปนะครับ จากช่องแม่ติ๋มจากช่องน้องเองนะครับ เข้าไปติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ กดถูกใจกด subscribe นะครับ ให้ให้กำลังใจนะครับ นะครับ ดูคลิปนะครับ โดยไม่ข้ามโฆษณานะครับ นั่นก็คือแรงสนับสนุนนะครับ จาก เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะครับ ที่ได้สนับสนุนนะครับ ทุกๆช่องทางนะครับ ถึงเราจะไม่มีมาอะไรนะครับ แต่เราสนับสนุนโดยนะครับ การดูการชมนะครับ คลิปผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับ โดยที่เราไม่ข้ามโฆษณานะครับ นั่นก็คือเราได้สนับสนุนนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีเราก็อยากให้กำลังใจอีก ก็มีอะไรให้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ แดดบรรยากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง สี่สิบสอง องศาครับผม คู่มือโพดโพนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ